อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บังฟาริดนะครับเป็นเจ้าของร้าน Fada halal food เปิดมาจริงๆเริ่มจากร้านคาเฟ่ประมาณ10 ปีนะฮะครับเริ่มจากคาเฟ่แล้วค่อยขยับเป็นร้านอาหารเครื่องดื่มพร้อมกันด้วยนะฮะส่วนมากลูกค้าวันนี้ก็จะเป็นอาหารชุดนะครับคือที่ทานบ่อยๆลูกค้าสั่งบ่อยๆก็จะเป็นพวกต้มยำที่จัดเซตให้คือมีข้าวต้มยำไข่เจียวนะฮะแล้วเนี้ยคือเมนูง่ายๆอะไรเงี้ยอาจจะเป็นการเร่งรีบหรือเปล่าที่เราไม่แน่ใจแต่ลูกค้าชอบสั่งนะครับรวมจนถึงพวกสเต็ก นะฮะแล้วขยับลายไปเป็นพวกอาหารอีสานเป็นพวกส้มตำมีตำเส้นเล็กไก่กรอบอะไรพวกเนี้ยที่ลูกค้าเห็นแล้วก็มาทานกันเยอะ รวมถึงเป็นกลุ่มของพวกก๋วยเตี๋ยว นะฮะเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสอันนี้จะเป็นลูกชิ้นจัมโบ้อันนี้เพิ่งเปิดใหม่ลูกค้าก็ตอบรับดีก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นอย่างลูกค้าที่เบื่อข้าวก็จะเป็นเส้นที่เส้นก็เป็นก๋วยเตี๋ยวอาจจะเบื่อก็เป็นมีเป็นพวกขนมจีนนะครับเป็นเซ็ตขนมจีนเขียวหวานไข่ต้มจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวแห้งเนื้อสับ ไข่ออนเซ็นก็อีกช่องทางหนึ่งในการสั่งอาหารผ่าน Delivery นะครับบางทีลูกค้าอาจจะเคยมาทานแล้วแล้วก็อาจจะคิดถึงแล้วก็ยังไม่สามารถมาได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะลองดูเปิดเข้าไปที่แอปมากันนะครับอันนี้ก็คือว่ารายการอาหารเนี่ยก็จะมีครบเลยก็คือว่าลองใช้บริการแอปมากันดูอันนี้ก็เป็นแอปอีกแอปหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับคือแอปมากันพิกัดร้านนี้ถ้าจับง่ายๆเลยคือ มัสยิดดารุอัมมาพญาไทเพชรบุรีซอย7นะครับหรือไม่ก็มาทางถนนพญาไท รถช่วงรถไฟฟ้าพญาไทกับราชเทวีอยู่ซอยน้อมจิตก็มันก็เดินตรงเข้ามาง่ายๆตรงอย่างเดียวเลยฮะมองจากหน้าปากซอยเห็นชื่อร้านฟาดาเลยเปิด 10 โมงนะครับถึง 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครึ่งหยุดทุกวันพุธก็อยากให้ลองมาทานอาหารร้านฟาดาดูนะครับจริงๆมันหลากหลายจริงๆมันเยอะจริงๆแล้วก็ในการทำแต่ละเมนูเนี่ยคือมันค่อยๆทำทีละเมนูขึ้นมาจากแค่เมนูแค่1แผ่นจนสุดวันนี้คือมันกลายเป็นเกือบ100 เมนูอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์